ทำที่ทำรถตีกับล็อกเลยนะ
ครับท่านผู้การครับทีนี้ คดีนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ
เรียนพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านรองผู้บัญชาการฝ่ายสืบสวนและผู้การ นครปฐมพร้อมทีมงานได้ลงมาติดตามเร่งรัดคดีที่สื่อมวลชนได้เสนอข่าว ว่ามีคนร้ายในยิงกันในบ่อนชนไก่ในพื้นที่ของดอนตูม เรื่องนี้ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับท่านผบ.ตร.ได้สั่งการมอบหมายให้ท่านพลตำรวจโทธนาชูวงศ์ท่านรักษาการราชการแทนรองผบ.ตร.ฝ่ายสืบสวนนะครับเร่งรัดให้ตำรวจภูธรภาค 7บูรณาการร่วมกับกองบังคับการสืบสวนภาค 7และก็กองบังคับการตำรวจนครปฐมติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้ให้จงได้โดยเร็วนะครับซึ่งทราบว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็ได้ลงมาถึงพื้นที่เกิดเหตุเรื่องนี้ทางที่เกิดเหตุผมได้รับรายงานจากท่านผู้การและกับผู้กำกับเรียบร้อยเราไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกที่เกิดขึ้นได้สั่งการผู้การนครปฐมนะรวบรวมร่วมรวมฐานสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับ ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้เรียบร้อยขณะนี้ทีมสืบสวนทั้งสืบสวนภาคสืบสวนจังหวัดและสืบสวนของดอนตูมกำลังเร่งไล่ล่าอยู่ผู้ก่อเหตุ สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยนะจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็ตามที่สื่อมวลชนเสนอไปว่ากรณีมีคู่นี้ทั้งสองฝ่ายนะครับเกิดทะเลาะทำร้ายกันแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงซึ่งตรงนี้เป็นมาตรการที่ผมได้สั่งกำชับทุกครั้งขณะนี้ภาค 7อยู่ระหว่างการระดมกวาดล้างอาชญากรรมโดยเน้นหนักเรื่องอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดอยู่แล้วนะครับ เมื่อวานผมเจอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ประสานได้คุยกันในเรื่องนี้ว่ากรณีที่ท่านได้ทางฝ่ายปกครองได้อนุญาตให้มีบ่อนชนการพนันชนไก่เนี่ยมีทั้งหมดกี่แห่งและการชนแต่ละครั้งเนี่ยเป็นอำนาจของใครนะครับเราได้คุยกันชัดเจนในเรื่องนี้ว่าการขออนุญาตแต่ละครั้งเรามีการประสานงานกับเจ้าที่ตำรวจในการร้องขอกำลังในการป้องกันเหตุนี้มีการตรวจค้นอาวุธหรือไม่อย่างไรนะครับเบื้องต้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้สั่งการให้เจ้าทะเบียนอาวุธปืนได้เพิกถอนนะครับอาวุธปืนดังกล่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้อาวุธปืนดังกล่าวก็ถือว่าครอบครองเป็นอาวุธปืนเถื่อนนะครับ ถึงแม้ว่าปืนถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่สามารถที่พกพาได้ผมได้คุยกับผู้ว่าชัดเจนว่าในจังหวัดนครปฐมเนี่ยท่านผู้ว่าไม่ได้ออกให้ใครในใบอนุญาตแม้แต่รายเดียวนะครับอันนี้ก็เรียนยืนยันว่าเพราะฉะนั้นบุคคลที่มีอาวุธปืนไม่ครอบครองที่ต้องตามกฎหมายหากท่านนำพาหรือพกพาเนี่ยเป็นเรื่องผิดกฎหมายอยู่แล้วในพื้นที่ของภาค 7 ครั้งนี้ผมได้ประสานผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง8จังหวัด และได้สั่งการผู้การจังหวัดทั้ง8ธานีทั้ง8จังหวัด104ธานีนะครับในเรื่องนี้ให้มีการเมื่อวาน2วันที่แล้วในท่านผู้การนครปฐมผมมอบหมายให้ท่านรองจบวินนะฮะบูรณาการกำลังทุกหน่วยในนครปฐมและกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษและของชุดปฏิบัติการ EC7 ลงมาในการปูพรมทุกจุด วันเมื่อเราเข้าค้นทั้งหมด36จุดนะครับขณะนี้อาวุธปืนที่เราจับกุมได้มีจำนวนมากพอสมควรเมื่อสักครู่ค้นที่สมุทรสงครามแล้วก็ราชบุรีเพชรบุรีนะครับและประจวบคีรีขันธ์กาญจนบุรีมีการรายงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องสำหรับนครปฐมเนี่ยทางผู้การจังหวัดก็มีการบูรณาการสถานีตำรวจทั้ง16สถานีนะครับเราวิเคราะห์อาชญากรรมว่าพื้นที่ไหนที่มีอาชญากรรมสูงเนี่ยเราจะกำลังคนระดมสายตรวจทุกประเภทเข้ามาในช่วงในการก่อเหตุและขี่กันบ่อยตรงนี้ผมได้สั่งการชัดเจน พอแล้วคดีนี้เนี่ยฮะผมเรียนเลยว่าไม่มีอะไรซับซ้อนเพียงแต่คนที่คนร้ายมีพฤติการที่เหิมเกริม ไม่เกรงกฎหมายทั้งที่ขณะนี้เจ้าที่บ้านเมืองเนี่ยได้มีการกวดขันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางผู้กับรักษาการผู้กับก็ได้เสนอทางนายอำเภอให้เพิกถอนอนุญาต บ่อนการพนันชนไก่แห่งนี้เนื่องจากว่าเมื่อท่านไม่ปฏิบัติตามกติกาไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของกฎหมายแล้วท่านปล่อยให้มีบุคคลพกพาอาวุธปืนเข้ามาในเนี่ยซึ่งถือว่าใช้ไม่ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานบริการหรือสถานประกอบการที่ได้รับอนุญาตอันนี้ผมส่งสัญญาณเลยว่า ขณะนี้ผู้ที่ช่วยเหลือหรือให้หลบที่พักพิงนะผู้ที่ก่อเหตุอะไรเนี่ยท่านมีความผิดแน่นอน ผมให้มอบหมายให้ท่านผู้การนครปฐมร่วมกับฝ่ายสอบสวนรวบรวมทำข้อมูลทั้งหมดแล้วเราจะขออนุมัติรับหมายจับทั้งหมดขณะนี้เราทราบแล้วว่าตัวละครทั้งหมดมีใครบ้างพอแล้วผมส่งสัญญาณเลยว่าคนร้ายเลยรายนี้ยังมีอาวุธปืนครอบครอง ขณะนี้เราส่งชุดอินทรี 7ลงปูพรมในพื้นที่และอย่าต่อสู้เจ้าที่ตำรวจเป็นเด็ดขาดนะครับผมเรียนยืนยันว่า ผมสั่งกำชับผู้ใต้บัญชาให้ใช้หลักวิธีถ้าคนร้ายมีการต่อสู้ต้องใช้มาตรการป้องกันและก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาดอันนี้ผมเรียนยืนยัน
แสดงความเคารพผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 หมดองค์ ยกอก
นั่งไหนนั่ง
นะครับ ไม่มีอะไรครับก็พี่เขาบอกว่า อยากให้มีตอนที่รับเรื่องดีไม่เงียบและให้ แจ้ง process แต่ว่าให้ไม่ได้บอกพูดเรื่องในคดีแล้วให้พูดให้มีการเคลื่อนไหวก็ให้นักข่าวเราตามไป
ขอบคุณ น้องๆเรียนท่านรองผู้การท่านผู้การหนังสือผู้การนครปฐมแล้วก็พี่น้องทุกทีมงานทั้งพิสูจน์หลักฐานครับ ขอบคุณน้องสื่อมวลชนฮะวันนี้ที่ได้มาลงมาติดตามความคืบหน้าในคดีที่เกิดขึ้นตามที่สื่อมวลชนได้เสนอไปแล้วนะครับตามที่ได้ชี้แจงเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรื่องนี้ตั้งแต่ท่านทางรัฐบาลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งกำชับเน้นหนักมอบหมายท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านได้ลงมาในที่เกิดเหตุกับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยซึ่งน้องๆก็ทราบอยู่แล้วว่านะครับท่านผบ.ตร.ได้มอบหมายสั่งการให้พลโทชนาชูวงศ์ ท่านรักษาการแทนรองผบ.ตร.ฝ่ายสืบสวนเติมว่าวันนั้นผู้ก่อเหตุเนี่ยมีจำนวนหลายราย ขณะนี้บางส่วนทำอะไรถึงไหนอย่างไรบ้างวันนี้ที่มาติดตามแล้วฝ่ายสืบสวนทำอะไรไปบ้างก็ขอเวลาทีมงานที่ทำงานนิดหนึ่งนะที่